ตาสวยๆ ที่จะทำให้มีสุขภาพตาดีเนี่ยเราจะต้องทำยังไงกันบ้าง มันเกี่ยวข้องกับเทโลเมียร์ยังไงบ้างนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้อาจารย์จะขอแบบ เร็วนิดนึงนะคะ ตาเนี่ยเป็นอวัยวะที่ตอบสนองต่อแสง แล้วก็แรงดันด้วย เขาจะอยู่ในเกราะที่ค่อนข้างปลอดภัยเลยนะคะ ก็คืออยู่ในกระบอกตา ตาเนี่ยเป็นอวัยวะที่ค่อนข้างจะอ่อนไหวมากเต็มไปด้วย ประสาทนะคะ เส้นประสาท เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้ตามีคุณสมบัติพิเศษ จากขบวนการทำงานของเขาเนี่ยทั้งในเรื่องของรับสัญญาณ แปลงสัญญาณแสงสีทั้งหลายเข้ามาจนกระทั่งทำให้เรามองเห็นได้โดยเฉพาะในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แล้วก็มีคุณสมบัติพิเศษเห็นภาพเคลื่อนไหวเป็นสามมิติได้ อันนี้เราคงนึกอัศจรรย์ในเรื่องของธรรมชาติเกี่ยวกับร่างกายเราพอสมควรเลยนะคะ แล้วถ้าในช่วงกลางวันแน่นอนเราก็จะเห็นเป็นสีต่างๆ เพราะมีแสงเข้ามากระทบนะคะ เซลล์รูปแท่งแล้วก็เซลล์รูปกรวยในจอตาเนี่ยค่ะ เป็นอวัยวะที่สำคัญเลยรับรู้แสงแล้วก็แยกแยะสี ขณะเดียวกันก็จะช่วยแยกแยะระยะใกล้ไกลให้เราด้วยนะคะ เชื่อไหมว่าตาเราเนี่ยสามารถแยกแยะสีได้ถึง 10 ล้านสีด้วยกัน เคยรู้สึกบ้างไหมคะว่าทำไมเราเห็นสีได้หลากหลายมากเลยนะคะ ทีนี้เรื่องของโรคตาอะไรทั้งหลายเนี่ยหลายท่านก็คงสามารถ ค้นคว้าอ่านได้เอง ทีนี้อาจารย์จะเอามาเฉพาะ เรื่องที่มันสัมพันธ์กับเหตุการณ์ปัจจุบัน ก็คือโรคที่เกิดขึ้นจากผลกระทบในช่วงโควิด -19 เนี่ยนะคะ มันมีปัญหาเรื่องตาจากอะไร จากการเรียนหรือจากการประชุม เพราะเราใช้ระบบออนไลน์กันค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ระพีพันธ์ที่เอามาสรุปรวบรวมไว้ให้อาจารย์ระพีพันธ์จาก คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ อันแรกเลยก็คือว่า เรารู้แล้วช่วงนั้นเราต้องอยู่บ้านกันนะคะ แต่ขณะเดียวกันทุกคนยังต้องทำงานยังต้องเรียนหนังสืออยู่ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ระบบออนไลน์เข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ทั้งในเรื่องการเรียนการประชุม เพราะฉะนั้น ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องตาเกิดขึ้นนะคะ เพราะอะไร เพราะเราต้องจ้องมองคอมพิวเตอร์อยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะ หรือไม่ก็จ้องมองไปที่จอโทรศัพท์ ก็จะทำให้เกิดอาการเมื่อยล้าทางสายตา หรือที่เรียกว่า eye strain จนกระทั่งมีการใช้คำจำเพาะขึ้นมาว่ากลุ่มอาการทางสายตาที่เกิดจากการใช้คอมพิวเตอร์นะคะ อาการที่พบบ่อยมีอะไรบ้างทุกคนลองนึกดูตัวเองนะว่า ท่านมีอาการเหล่านี้บ้างไหมในช่วงเวลาที่ผ่านมา หรือปัจจุบันเนี่ยงานส่วนใหญ่ของเราก็จะขึ้นอยู่กับระบบอิเล็กทรอนิกส์เป็นส่วนใหญ่ เนาะ ตาแห้งไหมนะคะ ตาล้า มีอาการตาพร่ามัว นะคะ น้ำตาไหลบ่อยๆ ปวดศีรษะโดยเฉพาะรอบๆกระบอกตา เนาะ แล้วก็บางคนอาจจะมีอาการปวดคอบ่าไหล่ได้เพราะต้องมีการจ้องอยู่ตลอดเวลาการเกร็งในส่วนบนของร่างกายนะคะ แล้วพอนานๆไปเนี่ยก็จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่สามารถมองเห็นแสงจ้าได้ตามปกติคือจะสู้แสงไม่ได้นะคะ อันนี้ก็แสดงว่าเกิดอาการ ที่ตาถูกใช้งานมากเกินไป ในการจ้องจออิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ iPad คอมพิวเตอร์นะคะ <coughs> ทีนี้เรามาดูว่าทำไมมันถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นจากการที่เราจ้องมองพวกจออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเป็นเพราะอะไร เขาก็เปรียบเทียบว่าเกิดขึ้นเนื่องจากว่าระยะห่างกับมุมที่เราใช้ในการดูจอกับการอ่านหนังสือของเราตามปกติ หรือการทำงานตามปกติผ่านเอกสารเนี่ยนะคะ เมื่อเทียบกับกระดาษเนี่ยระยะห่างหรือว่ามุมเนี่ยมันจะแตกต่างกันออกไป แล้วที่สำคัญเลยก็คือพื้นหลังของกระดาษเวลาที่เราอ่านหนังสือนี่ก็จะเป็นสีขาวใช่ไหมคะแต่พื้นหลังของจออิเล็กทรอนิกส์ของภาพต่างๆนี่ก็จะแตกต่างกันไป ตรงนี้ค่ะเป็นสาเหตุที่สำคัญที่ทำให้เกิด อาการทางตาเกิดการล้าของสายตาได้เกิดตาพร่ามัวได้ขณะเดียวกันก็บอกว่าการที่เราอยู่กับคอมหรืออยู่กับอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย การกระพริบตาเราเนี่ยจะน้อยกว่าเวลาที่เราอ่านหนังสือตามปกติ เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนก็ลองสังเกตดูนะคะว่าเราเป็นแบบนั้นหรือเปล่า <coughs> โอ้ยินดีต้อนรับทั้งหมด 123 ท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาชมอาจารย์อยู่ตอนนี้ แสดงว่าทุกคนอยากมีตาสวยๆ ตาใสๆ ตาที่มีคุณภาพมีสุขภาพที่ดีนะคะ จากปัญหาตรงเมื่อกี้เนี่ยเราก็มีวิธีการแก้ไขมาแนะนำกันให้นิดนึง อันแรกเลยพักสายตาบ้าง นั่งทำงานอยู่ก็หลับตาสักแป๊บหนึ่งแต่ห้ามหลับไปเลยเนาะ 10-20 วินาทีนะคะ หรือไม่ก็เปลี่ยนมองสายตาไปที่อื่นบ้างสักประมาณ 15-20 นาทีก็ พักสายตาสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือว่า พยายามใช้ตาอยู่กับจออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยภายใต้ภาระงานที่จำเป็นเท่านั้น พอเสร็จจากตรงนั้นแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงนะคะ ใช้ตากับกิจกรรมอย่างอื่นที่ไม่ใช่จ้องมองจออิเล็กทรอนิกส์เช่นหลีกเลี่ยงการใช้โซเชียลมีเดียไม่นั่งไถหน้าจออยู่ตลอดเวลาดูไลน์หรือเล่นเกมนะคะ ตรงนี้ก็จะช่วยให้สายตาได้พักมากขึ้น เนาะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้พยายามดูจอที่ใหญ่ขึ้นนะคะ อย่างเช่นเราชอบเล่นไลน์เป็นประจำเราอาจจะต้องเอาไลน์มาอยู่ใน PC บ้าง ก็จะทำให้เห็นชัดมากขึ้นกว่าที่ จ้องไลน์ผ่านมือถือเล็กๆนะคะ ปรับความสว่างของหน้าจอนิดนึงแล้วก็รักษาระยะห่างจากจอให้เหมาะสม อันนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้สว่างแค่นี้มันเหมาะกับเราห่างแค่นี้มันเหมาะกับเราก็คือว่าหลังจากที่เราใช้งานแล้วเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าตาเราไม่ล้านะคะตาไม่พร่าก็แสดงว่าระดับแสงระดับระยะห่างเนี่ยเหมาะกับตัวเราแล้วนะคะ อาจจะต้องลงทุนติดไอ้อุปกรณ์ที่กันแสงสีฟ้า จากหน้าจออิเล็กทรอนิกส์ของเราสักนิดหนึ่งนะคะก็คือการติดฟิล์มตัดแสงพวกนี้ก็จะช่วยถนอมสายตาเราได้ นั่งในห้องที่มีแสงสว่างเพียงพอนะคะ <coughs> อันนี้ก็คือเตือนไว้เลยหลายท่านเนี่ยอาจจะประเภทนอนไม่หลับนอนดึกแต่ก็ขี้เกียจเปิดไฟแต่ก็ยังนั่งเล่นอุปกรณ์พวกนี้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะทำให้ตาล้าตาเสื่อมได้ง่ายนะคะ ปรับเปลี่ยนท่านั่งให้เหมาะสมนะคะให้ระยะห่างได้ดีแล้วก็อาจจะต้องลุกเดินบ่อยๆนิดนึงสำหรับคนที่มีภาระหน้าที่ที่จะต้องทำงานอยู่กับจออิเล็กทรอนิกส์อยู่ตลอดเวลานะคะ มาถึงเรื่องอาหาร นะคะอาหารอันนี้ก็เหมือนกันมากมายเลยเราหาเจอได้ในข้อมูลในสื่อต่างๆแต่ฉันจะสรุปให้เลยที่สำคัญเลยเกี่ยวกับการทำงานของสายตาก็คือวิตามิน A ถ้าสมัยโบราณเลยเนี่ยประเทศไทยเราอาจจะยังมีปัญหาเรื่องการโรคขาดสารอาหารอยู่ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นอาจจะเจอได้ว่ามีคำว่าโรคตาบอดตอนกลางคืนนะคะก็คือคนกลุ่มนี้จะขาดวิตามิน A ก็จะทำให้ตอนกลางคืนเนี่ยเขาไม่สามารถเห็นภาพได้ชัดจะเลือนลางเลยทีเดียวนะคะก็เรียกว่าโรคตาบอดตอนกลางคืนเนาะ วิตามิน A ตรงนี้ก็อาจจะได้จากเนื้อสัตว์นมไข่โดยตรงได้หรือว่าอาจจะได้ในรูปของเบต้าแคโรทีนก็คือสารต้นกำเนิดของวิตามิน A กินเข้าไปแล้วร่างกายก็จะไปเปลี่ยนเป็นวิตามิน A อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นต้องกินในปริมาณพอสมควร ก็คือพวกสารสีเหลืองทั้งหลายในแครอทในฟักทอง ในมะละกอ แต่ก็ระวังนะกินพวกนี้มากๆเข้าบางครั้ง ตัวเหลืองได้ฝ่ามือเหลืองได้เราสังเกตได้เลยนะถ้าเพื่อนเราคนไหนชอบกินพวกนี้เยอะๆเราจะเห็นได้เลยฝ่ามือเขาเหลืองนะคะ <coughs> เพราะฉะนั้นพวกนี้อาจจะแก้ไขได้ด้วยการดื่มน้ำเยอะๆก็จะขับทิ้งได้นะคะ วิตามิน E ง่ายสุดเลยสำหรับบ้านเราก็คือในพวกน้ำมันรำข้าวก็จะมีวิตามิน E เยอะถั่วลิสงนะคะพวกวิตามิน C ก็คือพวก ผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวส้มมะนาว บ้านเรามีอีกอย่างหนึ่งที่ไม่มีรสเปรี้ยวแต่มีวิตามินซีสูงก็คือฝรั่ง หรือถ้าใครชอบกินฝาดๆนิดนึงก็นั่งเคี้ยวมะขามป้อมก็ได้ มะขามป้อมเป็นอะไรที่มีวิตามินซีสูงมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็พวกผักตระกูลกะหล่ำทุกอย่างเลย แล้วก็คะน้าข้าวโพดก็ได้นะคะแล้วพวกแอนโทไซยานินก็คือพวกสีม่วงทั้งหลายเนี่ยค่ะ บ้านเราเป็นอะไรอ่ะบ้านเราค่อนข้างจะน้อยเนื้อพวกผลไม้สีม่วงยกเว้นนำเข้าทั้งนั้นเลยพวกเบอร์รี่ทั้งหลาย ที่แช่แข็ง ใช่แอดมินกระซิบลูกว่ากินลูกว่าจนฟันดำปากดำนะคะลูกว่าก็ได้นะคะแล้วก็โอเมก้า3ก็คือพวกกรดไขมันที่จำเป็นตระกูลโอเมก้า3ซึ่งได้จากปลาทะเล ไม่ต้องไปแซลมอนไปทูน่าก็ได้นะบ้านเรามีปลาทูเยอะแยะ ปลาทูปลาอินทรีปลาลังปลาลังหน้าตาจะคล้ายๆปลาทูเนาะพวกนี้มีโอเมก้า3สูงเหมือนกันนะคะ ใช้ได้เลย เพราะฉะนั้นอันนี้คือกลุ่มอาหารที่เราสามารถรับประทานได้เป็นประจำอยู่แล้วเพื่อที่จะช่วยบำรุงสายตาให้กับเรานะคะแล้วก็อย่าลืมนะที่เตือนไปแล้วพวกนั่งหน้าจออิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลาย พักสายตาบ้าง นะคะ ตาเราก็เหมือนอวัยวะอื่นๆนะคะมีเซลล์เยอะแยะไปหมดเลยแล้วที่สำคัญเน้นเลยเกี่ยวกับเรื่องของเซลล์ประสาทจะเยอะมากเลยเซลล์ทุกเซลล์ก็จะเหมือนเดิมคือมีเทโลเมียร์เป็นพื้นฐาน ของเซลล์ที่อยู่ที่นิวเคลียสของเซลล์ตาก็เช่นเดียวกันนะคะตอนนี้ทุกคนรู้หมดแล้วเนาะว่าถ้าเซลล์แบ่งตัวมากๆเข้าเทโลเมียร์ก็จะสั้นลงอวัยวะนั้นๆก็จะเสื่อม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเทโลเมียร์กับตาเนี่ยเกี่ยวข้องกันไงบ้างกับโรคของตาทั้งหลายมีใครศึกษาอะไรกันเอาไว้บ้างนะคะ ปรากฏว่านึกไม่ถึงเหมือนกันนะก็มีคนศึกษาเกี่ยวกับ เทโลเมียร์กับโรคต่างๆของตาเอาไว้พอสมควรเลยทีเดียวแต่บางครั้งเนี่ยมันอาจจะไกลตัวหลายๆคนอยู่เพราะฉะนั้นอาจารย์พยายามจะเลือกเอางานวิจัยที่เข้าใจง่ายๆมาเล่าให้ฟังนะคะว่า สำคัญมากเลยทีเดียว ยินดีต้อนรับ132ท่านนะคะทุกท่านสวัสดีมาหมดเลยสวัสดีทุกท่านนะคะอยากได้คำถามบ้างแข่งกันถามมาหน่อยนะคะ เรื่องแรกเลยคือเขาศึกษาเกี่ยวกับการไหลเวียนของหลอดเลือดฝอยถ้าใครเห็นในภาพเนี่ยจะเห็นเลยใช่ไหมว่าในตาเราเนี่ยจะมีหลอดเลือดฝอยอยู่เยอะมากเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นการไหลเวียนของเลือดในหลอดเลือดฝอยที่เรตินาที่ตาเนี่ยมีความสำคัญมากเลยโดยเฉพาะที่จอประสาทตาที่เราเรียกกันว่าเรตินาเนี่ยที่จริงแล้วตรงนั้นเนี่ยเป็นส่วนสำคัญของประสาทตา นะคะเขาก็ดูถึงการไหลเวียนของเลือดตรงนี้กับความยาวของเทโลเมียร์ ในคนทั่วๆไปอันนี้เป็นการศึกษาที่ความร่วมมือกันระหว่างเนเธอร์แลนด์กับ เบลเยียมสองประเทศนี้เขาอยู่ใกล้กันเนาะเขาก็ทำวิจัยร่วมกันได้สิ่งที่เขาเจอคือว่าอะไรเขาก็เจอว่าในผู้ชายที่อายุเยอะ อายุมากกว่าอ้วนกว่าเนี่ยจะมีเทโลเมียร์สั้นกว่าแล้วก็มีการเสื่อมของหลอดเลือดฝอยที่จอประสาทตาเนี่ย มากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยทำให้เป็นที่มาบอกว่าทำไมอายุเยอะขึ้นแล้วถึงมีการเสื่อมของการมองเห็น นะคะของตาได้อย่างค่อนข้างชัดเจนแน่นอนเป็นเพราะว่ามีเทโลเมียร์สั้นกว่าโดยเฉพาะที่ตัวเกี่ยวกับ การไหลเวียนของหลอดเลือดฝอยที่ตาที่จอประสาทตานะคะ แต่ว่าในผู้หญิงเนี่ยก็เจอบ้างเหมือนกัน แต่ว่าไม่มีนัยยะสำคัญมากเท่ากับในผู้ชาย ทั้งนี้เขาก็บอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าผู้หญิงโชคดีที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนช่วยจัดการเกี่ยวกับเรื่องภาวะเครียดที่เกิดจากไอ้อนุมูลอิสระได้ดีกว่าผู้ชายนั่นเองนะคะ เพราะอย่าลืมว่าการเกิดภาวะเครียดจากอนุมูลอิสระเนี่ยเป็นสาเหตุที่สำคัญที่ทำให้เทโลเมียร์สั้นลงเร็วด้วยเนาะ ถัดมาโรคเบาหวานแน่นอน ถ้าเราจะพูดถึงโรคตาเรื่องเทโลเมียร์ เราต้องไม่ลืมโรคเบาหวานนะคะ เพราะว่าโรคเบาหวานเนี่ยมันทำให้เทโลเมียร์ของตัวเบต้าเซลล์ของตับอ่อน ซึ่งเป็นอวัยวะที่สำคัญเลยในการสร้างอินซูลินขึ้นมาในการอินซูลินตัวนี้จะทำหน้าที่นำน้ำตาลไปเผาผลาญให้เกิดพลังงานเข้าสู่เซลล์เนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือว่าถ้าเป็นโรคเบาหวานขึ้นมาเมื่อไรแล้วปั๊บเนี่ย มันจะทำให้เทโลเมียร์ของตับอ่อนเนี่ยสั้นลงเร็วขึ้นอีก หรือในทางตรงกันข้าม ถ้ามีเหตุอะไรก็แล้วแต่ที่ไปทำให้เทโลเมียร์ของตับอ่อนสั้นลงเร็ว ก็จะทำให้เกิดโรคเบาหวานเร็วขึ้น ก็จะยิ่งเกิดความรุนแรงของโรค แล้วก็ที่สำคัญก็ทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนจากการเป็นเบาหวาน รุนแรงได้ด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือ เบาหวานขึ้นตา เนาะทุกคนคงเคยได้ยินคำนี้บ่อยๆว่าระวังนะหวานมากๆแล้วจะตาบอด แล้วก็เริ่มต้นด้วยการที่เบาหวานขึ้นตา เพราะว่าอะไรเพราะว่าน้ำตาลที่มีระดับสูงผิดปกติเนี่ยมันจะทำให้เกิดการผิดปกติของหลอดเลือดฝอย ที่เลี้ยงตาอยู่นะคะ ก็จะทำให้หลอดเลือดฝอยเนี่ยเสื่อมสภาพ ก็จะมีการเล็ดลอดออกมาตามนี้เลยค่ะนะคะ ทั้งเลือดทั้งสารอื่นๆนี่มันก็จะรั่วซึมออกมา เข้ามาสู่ในบริเวณตัวตา ก็จะทำให้เกิดอาการพร่ามัวได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็ปรากฏว่า2% ของผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยค่ะมักจะสูญเสียดวงตา เพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นเบาหวานอยู่ขณะนี้ก็พยายามควบคุมระดับน้ำตาลให้ได้นะคะ แล้วก็รีบดูแลตรวจตาตัวเองเป็นประจำอย่างน้อยปีหนึ่งสัก2ครั้งก็คือทุก6เดือน ตากับไตนี่สำคัญมากเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเบาหวาน เนาะอันนี้ก็คือ confirm ด้วยงานวิจัยชิ้นนี้อีกซึ่งเราเคยเอามาให้ดูแล้วเนี่ยนะคะว่าถ้าผู้ป่วยที่มีเทโลเมียร์สั้นอยู่แล้วตั้งแต่แรกเนี่ย ก็จะทำเมื่อเป็นเบาหวานปั๊บเนี่ยก็จะยิ่งทำให้โอกาสที่จะเกิด เบาหวานขึ้นจอตาได้จอตาผิดปกติได้ค่อนข้างสูงกว่านะคะสูงกว่าคนทั่วๆไปที่ระดับน้ำตาลต่ำกว่าหรือว่าเทโลเมียร์ ยังคงอยู่ในสภาพที่ยาวดีอยู่หรือว่าสั้นน้อย สั้น <laughs> ไม่ใช่สั้นคือยาวมากกว่าผู้ป่วยเบาหวานที่เริ่มต้นด้วยมีความยาวของเทโลเมียร์สั้นมากๆนะคะเพราะตรงนี้จะเป็นสาเหตุที่สำคัญเลยทำให้การเกิดภาวะแทรกซ้อนที่ตาเร็วขึ้นแล้วก็รวมทั้งที่ไตด้วยนะคะเร็วขึ้นถ้าใครอยากจะรู้เรื่องเทโลเมียร์กับไตย้อนกลับไปดูได้ใน EP ก่อนหน้านี้นะคะ ถัดมาเราคนไทยคงจะคุ้นกับเรื่องตา ต้อกระจกแล้วก็ต้อหินใช่ไหมคะอาจารย์เอามาให้ดูอยู่2เรื่องด้วยกันก็คือเรื่องต้อกระจก กับความยาวของเทโลเมียร์ในผู้สูงอายุนะคะ อันนี้ อาจจะดูยากนิดนึงแต่พยายามจะพูดให้ง่ายนะคะ อย่างที่บอกเลยว่าพอดีอาจารย์พยายามเก็บตัวเลขเอาไว้เพื่อที่จะวันหลังจะได้เอามาย้อนดูได้ว่าโอเคมันเท็จจริงมากน้อยแค่ไหนตัวเลขมันละเอียดแค่ไหน อันนี้คือดูความยาวของเทโลเมียร์นะคะความยาวของเทโลเมียร์ทุกคนคงคุ้นดีเนาะหลักพันขึ้นไปใช่ไหมคะอันนี้คือความขุ่นของเลนส์ตาก็คืออาการของต้อกระจกตาสายตาตาจะค่อยๆขุ่นไปเรื่อยๆมองไม่ค่อยเห็นเนี่ยนะคะก็จะเรียงลำดับกันลงมาแล้วแต่ ก็คือว่าเขาศึกษาในคนกลุ่มหนึ่งเนี้ยก็เจอว่าถ้าสมมุติว่ายังไม่มีอาการต้อกระจกเลยเนี่ยความยาวของเทโลเมียร์จะอยู่ที่ประมาณ 5,700 นะคะอันนี้คือติดตามในกลุ่มผู้สูงอายุเนาะ ก็ปรากฏว่าเจออยู่6คนเท่านั้นเองที่ไม่มีอาการขุ่นของเลนตา ความยาวเทโลเมียร์จะอยู่ที่ 5,700 หลังจากนั้นเพิ่มผู้กลุ่มที่เริ่มมีการขุ่นมัวของเลนเนี่ยนะคะก็จะเห็นได้เลยว่าเทโลเมียร์เนี่ยหายไปประมาณ 1,000 นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ชัดเจนว่า ถ้าเทโลเมียร์สั้นลง นะคะก็จะมีโอกาสที่จะทำให้เกิดต้อกระจกได้เร็วขึ้นเพราะฉะนั้นต้อกระจกก็เป็นโรคหนึ่งที่เกิดจากการ เสื่อมถอยของการทำงานของอวัยวะเมื่อเราอายุมากขึ้น นะคะ วันนี้เราก็ได้แล้วเนาะอีก 2-3 โรคที่เกี่ยวข้องกับเทโลเมียร์เมื่ออายุมากขึ้นเทโลเมียร์สั้นจะทำให้เกิดโรคอะไรบ้าง ต้อกระจกชัดเจนต้อหินก็เหมือนกัน ต้อหินเราเนี่ยจะมีอยู่2แบบนะคะเขาเรียกต้อหินมุมเปิดกับต้อหินมุมปิดอันนี้เขาศึกษาในต้อหินมุมปิดก็คือตรงปลายตรงนี้ค่ะ จะแคบนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าต้อหินมุมปิดเนี้ยเราเจอในคนไทยค่อนข้างเยอะกว่าคนตะวันตกถึง6เท่าเลยทีเดียว นะคะมุมตานี้มันถูกอุดกั้นนะคะเพราะฉะนั้นน้ำที่หล่อเลี้ยงลูกตานี่ก็ไม่สามารถไหลออกมาได้ ก็จะยิ่งทำให้เกิดความดันตาสูงขึ้นนะคะแล้วก็ปรากฏว่าถ้าเป็นพวกนี้กลุ่มนี้มักจะมีต้อกระจกร่วมด้วย นะคะเพราะฉะนั้นเขาก็ศึกษาเกี่ยวข้องกับเทโลเมียร์ก็ปรากฏว่าในกลุ่มนี้จะมีเซลล์เทโลเมียร์ที่จอประสาทตาเนี่ย สั้นแล้วก็ที่สำคัญเขาก็ศึกษาลึกลงไปเลยว่ามันเกิดจากอะไรก็ปรากฏว่ามันเกิดจากภาวะเครียดที่เกิดภาวะที่ร่างกายเกิดมีอนุมูลอิสระเยอะมากขึ้นก็ยิ่งทำให้เกิดการอักเสบมากขึ้น ก็เลยทำให้เทโลเมียร์ของจอประสาทตาสั้นนะคะอันนี้เขาศึกษาลึกลงไปถึงกลไกเลยทีเดียวว่าในต้อหินมุมปิดมีเทโลเมียร์สั้นการกระบวนการเทโลเมียร์สั้นตรงนี้เกิดจากอะไรก็เกิดจากปฏิกิริยาเครียดออกซิเดชันนะคะก็คือภาวะที่มีอนุมูลอิสระมากเกินไปแล้วเกิดการอักเสบเกิดขึ้นนะคะ